รถคันนี้นะครับ ได้ก่อเหตุเฉี่ยวชนผู้อื่นแล้วหลบหนีมานะครับ เอ่อก่อเหตุที่ซอยแบริ่งซอยเจ็ดแบริ่งซอยเจ็ดแล้วก็มา ตอนนี้มาอยู่ในเขตของสนบางนานะครับ ลาซานยี่สิบห้าปากซอยลาซานยี่สิบห้า เขาจะว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ป๋าป๋าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
มีอะไรอยู่
อยู่ที่ไหนครับป๋าอยู่ที่ไหน สังกัดอะไรครับเนี่ย
ศาลฎีกา
ศาลฎีกา
มีอะไรอยู่
ฮะ
มีอะไรอยู่
ไม่ใช่ แล้วป๋าเมาอย่างงี้ป๋าขับได้ไงอ่ะ
มีอะไรอยู่
ป๋าขับชนเขามาตลอดทางเลยป๋ารู้ปะ
อืม
ไม่รู้เลยเหรอโอ้ป๋านี่เมาหนักนะป๋าชื่ออะไรครับเนี่ยป๋าชื่ออะไรครับ
ไม่เอาแล้ว
ข้าราชการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับศาลฎีกาเมาแล้วขับเฉี่ยวชนรถประชาชนนะครับ มาตลอดทาง ดูร่องรอยนะครับ ไปไม่ได้ ยังพยายามจะขับอยู่นะครับป๋าป๋าป๋าไปไม่ได้ คู่กรณีป๋ากำลังเดินทางมาป๋าจะไปไหนไม่ได้นะป๋าต้องอยู่นี่นะป๋าป๋าต้องอยู่ที่นี่
อะไรอยู่
คู่กรณีป๋ากำลังเดินทางมาป๋าจะไปจากที่นี่ไม่ได้ป๋าต้องจอดอยู่ตรงนี้ก่อนรอคู่กรณีมา นะขับไม่ได้ป๋าขับเงี้ยป๋าเป็นข้าราชการนะป๋าเป็นข้าราชการป๋าต้องเคารพนะ
ป๋าเดี๋ยวชนป๋าต้อง
ยังไงวะ
ป๋าดับเครื่องก่อนเดี๋ยวนอนก่อนป๋าเดี๋ยวให้ตำรวจมาขับรถไปให้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ป๋าขับไม่ได้
อะไรวะ
ก็ป๋าเมาขนาดเนี้ยชนเข้ามาตลอดทางเลย
เมาอะไร
ไม่
เมาใคร
เอาเมาใคร อืม ชนเข้ามาตลอดทางเลยป๋าจะขับไปได้ไง
ใครใคร ผมจนใคร
ชนชนครับป๋า
เอา
อันอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประกันนะครับ
ไป เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางนามาแล้วนะครับ
อ๋อพี่สวัสดีครับพี่
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่รอแป๊บหนึ่งก่อนสวัสดีครับ
บางนาเหรอ
ใช่ครับครับ
อะไรอีกวะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่นอนก่อนก็ได้นอนบนรถรอแป๊บหนึ่งก่อน
อะไร
นะ
เอ้ยไปไปไปบ้านผมเลยดีกว่านะ
อ๋อ
รถกองหมองแบบ
ครับแป๊บหนึ่งครับพี่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อะไรวะ
นะเออนอนนอนแป๊บหนึ่ง
ลูกค้าไม่ไปไหนนะครับครับเข้าจอดครับ
เอ้ยพี่พี่พี่เอ้ยไปไหนไปไหน
เดี๋ยวลูกค้านอนเลยก็ได้ครับ
เอารอพี่
อ๋อว้าวว้าวว้าว
อ่าเดี๋ยวจอดจอดตรงนี้ก่อนนะ อ่าถึงแล้วอยู่ปั๊มแล้วพี่เขาตื่นอยู่เนี่ยพี่ ตื่นแล้วเจ้าของรถคนที่เมาตื่นแล้วพี่
เฮ้ย ใครมาวะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เขาคุยไหมอ่ะนอนกันนอน
ไม่ยอมคุย
ให้เขานอนอ่ะเดี๋ยวพี่คุยพี่คุยกับพี่คนนี้
โอ้ย ให้ผมคุยแล้วผมจะคุยไงอะ
ไม่ไม่ไม่คุยเลยคุยเลยเป็นเหตุต่อเนื่องกันเลย
ครับ ครับครับผม ไม่ไม่ไม่ผมผม ผมไม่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 ใช่ครับ ผมเป็นอ่าคนที่ดักรถพี่เขาไว้อะครับ อ่า
เขาว่าไงพี่
เคสนั้นนะพูดถึงเคสนั้นนะเรียบร้อยแล้ว ก็เลยถามว่าที่เขามาจอดปั๊มเอสโซ่เนี่ยเขาชนใครเพิ่มเติมไหม
ครับ ชนชนครับผม
ชนใคร
อ่าชน
ที่แบริ่งซอยเจ็ด
แล้วก็แล้วก็ชนใครอีก
เจ็ดอะ
ครับผม
ไม่ใช่ที่ไปวิ่งซอยเจ็ดอะ
แบริ่งซอยเจ็ดเหมือนเขาเคลียร์กันจบแล้ว
ไปวิ่งซอยเจ็ดเนี่ย
อ่า
เทพรักษ์เขาบอกว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วประกันอะไรมาเรียบร้อย
อ่าซอยหนึ่งอันนั้นซอยหนึ่งที่อันนั้นมันซอยหนึ่งครับท่าน ตรงนั้นซอยหนึ่งครับพอเคลมเสร็จปุ๊บก็ขับแล้วที่เขาขับมาตามแบริ่งซอยเจ็ดมาชนกับรถกระบะสีดำอีกคันหนึ่งครับผม
แล้วรถรถกระบะตอนนี้อยู่.